Five, four, three, two, one.
ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านแม่แรม โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแม่แรม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าเก้า หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเตาปูน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขตหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรจำนวน ยี่สิบสี่ คน และมีนักเรียนจำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน ภายในบริเวณโรงเรียนประกอบด้วย อาคารเรียนจำนวน สี่ หลัง ห้องเรียนและห้องต่างๆทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร ห้องน้ำ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา และห้องประกันคุณภาพการศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านแม่แรม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีชมพูดำ สีชมพู หมายถึงความรัก สีดำ หมายถึงความสงบ โรงเรียนบ้านแม่แรม มีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ นายโสภณ สุธรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวพจนันท์ จารุเลิศพิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายมังกร ท้าววรรณชาติ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายอนุชิต อุปถัมภ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางพรพันธ์ กันหมุด หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวชมัยพร ชัยบัวแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านแม่แรม โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงาน สามเสาหลัก ห้ากลยุทธ์ ไปสู่การพัฒนาสถานศึกษา เสาหลักที่หนึ่ง ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษา ตามความต้องการของครูและสถานศึกษา ให้มีศักยภาพและสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ พร้อมก้าวทันกระแสสังคมโลก เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละระดับการศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สู่โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้คุณครูได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวด การขับเคลื่อนการดำเนินงาน การพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง การแข่งขันคัดลายมือ ประเภทครู ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันคัดลายมือ ประเภทผู้บริหาร จากกลุ่มเครือข่ายการศึกษาผานางคอย ได้รับรางวัลระดับดีมาก การประกวดแข่งขัน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้านผู้บริหาร เสาหลักที่สอง ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กลยุทธ์ที่สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยกิจกรรมพัฒนาการอ่านเขียนและคิดคำนวณ กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมวิชาการส่งเสริมความเป็นเลิศ กิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนในเขตพื้นที่สูง และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเรียนรวม จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านแม่แรม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คอสเวิร์ด ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการคัดลายมือสื่อภาษาไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการคัดลายมือสื่อภาษาไทย ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการคัดลายมือ และกิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญ รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนเรียงความ โครงการรักภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการประเมินรอบที่สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกปีการศึกษา ได้รับรางวัล โรงเรียนที่ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ยอดเยี่ยม ของกลุ่มเครือข่ายการศึกษาผานางคอย และผ่านการประเมิน การอ่านออกเขียนได้ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เสาหลักที่สาม ปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรม กลยุทธ์ที่สาม การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านแม่แรม ทำข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ในการป้องกันการทุจริต และการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้กับนักเรียน ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนรวมธรรมาภิบาลไทย และสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ โดยการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต และพฤติกรรมต่อต้านการทุจริต บูรณาการกับโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมโรงเรียนซื่อสัตย์ จัดทำเป็นโครงงานคุณธรรมในห้องเรียน ร่วมกับครูและบุคลากร โดยผู้บริหารโรงเรียนให้การสนับสนุนและการนิเทศติดตาม ทำให้โรงเรียนบ้านแม่แรม ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับคุณภาพหนึ่งดาว และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับคุณภาพสองดาว และมีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ระดับ เอ เสาหลักที่สอง ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กลยุทธ์ที่สี่ การพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านแม่แรม ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โดยบูรณาการร่วมกันกับโครงการจัดระเบียบพื้นที่ เพื่อเสริมความมั่นคงชุมชนบนพื้นที่สูง สนับสนุนการอบรมเกษตรปลอดภัย โครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร โครงการอาหารกลางวันมูลนิธิกสิกรไทย โครงการอิ่มนี้เพื่อน้องธนาคารออมสิน โครงการดอกผลกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียน ภายใต้โครงการ Connect อี ดี จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านแม่แรม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างการ์ตูน ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ในหัวข้อ โรงเรียนชุมชนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับผลการประเมิน โครงการการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ด้วยแนวทางการจัดการความรู้ กล่องความรู้กินได้ สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานภูมิปัญญาอยู่ในระดับดี และได้รับคัดเลือกเข้าประกวด นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน งานอาชีพ และผลิตภัณฑ์ โครงการนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ กิจกรรมผ้ามุ้งทรงคุณค่า ระดับประเทศ เสาหลักที่หนึ่ง ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ กลยุทธ์ที่ห้า การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านแม่แรม ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณภาพ พร้อมแนวทางการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ส่งเสริมให้นักเรียน ชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการฉีดวัคซีน ทำให้ได้รับการรับรองจากกรมอนามัย เป็นสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้รับการรับรองจากบริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ ประเทศไทยจำกัด เป็นโรงเรียนปลอดภัย ส่งเสริมการเข้าถึงการใช้สื่อเทคโนโลยี ศิลปะ ดนตรี กีฬา เผยแพร่และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านแม่แรม ได้รับรางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ จากกลุ่มเครือข่ายการศึกษาผานางคอย และได้รับผลการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ.
ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมิน ระดับดี ทุกมาตรฐานและตัวชี้วัด ซึ่งเกิดจากการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือของคณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ปรึกษา คณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายการศึกษาผานางคอย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง คณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และอีกหลายภาคส่วน ทางราชการและเอกชน ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนบ้านแม่แรม ทำให้สามารถสร้างเยาวชนคนดี คนเก่ง คืนสู่ชุมชน เพื่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป